โปกลับมาแล้วทอก้อนคู่ขอบอกเลยว่าเล่นกับเซต skill นี้โคตรโหดโคตรโปรในวันนี้นะครับผมได้เอาทอก้อนมา vs กับซองยาวนั่นเองครับแต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมมา 1-4 นั่นเองครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วที่ผมเล่นตั้งค่าของสมิงเนี่ยหากใครอยากรู้ว่าสมิงเล่นเซต skill อะไรหรือเล่นตั้งค่าอะไรก็ตามไปดูได้เลยนะครับและในคลิปนั้นนะครับผมได้ไปเล่นดูโอนั่นเองครับผมไม่ได้ไปเล่น 1-4 ฮะปกติเนี่ยสมิงเนี่ยเขาจะเล่น 1-4 นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไปเล่นโซโล่ครับวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเราจะมาเล่น 1-4 โดยการที่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นแต่ลูกซองยาวแล้วผมเนี่ยเล่นทอก้อนคู่นั่นเองครับมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะชนะหรือเปล่าเซต skill ที่ผมเอาไปในวันนี้นะครับผมก็คือใจนั่นเองครับเวลาเรากด skill นะครับกระสุนเราจะ reload อัตโนมัตินั่นเองครับส่วน skill ที่2นะครับนั่นก็คือ auto นั่นเองครับเวลาผมยิงใครล้มนะครับผมเพื่อนๆในทีมของฝ่ายศัตรูเนี่ยก็จะ slow ไปด้วยนั่นเองครับและอีกตัวหนึ่งก็คือมิเกลนั่นเองครับเวลาผมยิงใครตายเนี่ยเราจะได้ EP ขึ้นมานั่นเองครับเพื่อจะได้เอาไปใช้ combo กับตัวละครโอไรออนนั่นเองครับมาดูกันว่าวันนี้ทอก้อนบวกเซต skill โกงเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับทุกคนครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่มาแล้วพร้อมกับชุดใหม่แล้วก็นี่เดี๋ยวขอซื้อก่อนเลยทอก้อนถึงแม้ว่าตัวผมนะครับจะบอกว่าปืนทอก้อนนะมันเป็นปืนที่ดีน้อยกว่าปืนซองยาวแต่เอาจริงแล้วเนี่ยคือผมว่าถ้าในเชิงที่แบบไม่มี skin แล้วก็วัดกันซึ่งหน้าเนี่ยผมว่ายังไงปืนทอก้อนก็ได้เปรียบนะแถมยังเปลี่ยนเป็นปืนยิงระเบิดได้อีกด้วยนะครับคนดู เอาละครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวผู้เล่นของเราก่อนเลยนะมาตรงถนนหน่อยถนนก็นะครับคือวันนี้เรามาพร้อมกับนี่เลยดีมเมอร์เอาดีมหายนี่มาแล้ว
นี่ฮะ
อีกคนหนึ่งนั่นก็คือน้องแชปปี้
สวัสดีครับผู้
ไม่เน่าแล้วมั้งนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้องมีมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมิมี่นี่คืออันนี้ผมขอบอกกันนะว่าถึงแม้ว่าเสียงน้องเขาจะเหมือนผู้หญิงแต่น้องเขาเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนี่ครับน้องริปเปอร์นั่นเองครับสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอส map ของเรานั่นเอง คือทุกคนเนี่ยจะเล่นซองยาว no skin ส่วนผมจะเล่นทอก้อน no skin นะครับคนดูและในวันนี้ครับคนดูครับเราจะมาทำการเปิดก่อนได้เปรียบ
ฮะ
เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบ
ไปก่อนได้ปูด
เดี๋ยวเดี๋ยวตาม
คือผมว่าถ้าเป็นซองยาว vs ทอก้อน แบบตัวผมว่าทอก้อนมันได้เปรียบเกินผมก็เลยเอามาสัก4คนเลยนะ คือแบบต่อให้เลยทีเดียว มา
บ้านแอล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 
บ้านแอล มาสิ ก็มาสิ
โดดหลังคาอยู่แล้วก่อน
หู หนึ่งศพ สองศพ จ้าเอ๋สวัสดีครับ เรียบร้อย
โอ้ยโน
แม่งเขามีแผนว่ะพี่
หมดตี้ได้เลย
เออ
<coughs> โอ้ยบอสแมป บอส
เออ
บอสบอส อย่าลืมไปนะว่าฉันน่ะใช้ปืนนี้นี่ อุ้ย มาดิลงมาดิ ลงมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาได้ยังไง บอสแบบสมชื่อจริงๆ ไอ้ริปเปอร์
มีสไนด์ด้วยอ่ะ
อย่า อย่า
โอ้โหไงวอไม่ทัน
มาดิมาดิ อย่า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 อุ้ยล่วงหมดโอ้โห
เอาเฮ้ย
เวอร์ไปเปล่าพี่
เวอร์จริงเวอร์จริงเวอร์จริงตาย
ไม่ตายเฮ้ยไม่ตายเฉย
ตายพี่ตายตาย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ว้า
เออ
<laughs> ไปไหนไปไหน บอสแมปสมชื่อจริงๆแต่มันจู๊เป็นคนหรือลิงวะเนี่ย
พี่เนมอยู่ไหนอ่ะ ย่องอยู่หรือเปล่า
ว้า
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ วาย
กูจะตายบ่อยไหมเนี่ยกูจะตายบ่อยไหมเนี่ย โอ้โหปืนมันงัดหัวไปได้เลยเนี่ยข้อเสียเลยเนี่ยแต่ว่าอันนี้คือไม่คืนหัวไม่รู้เพราะอะไร
โอ้เกิน
โอ้แต่เมื่อกี้คือแบบซองทอก้อนแล้วมัน combo กับ skill set นี้คือขอบอกเลยว่าโกงมากเลยนะคือผมกดโอไลออนยิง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 มาเป็นตี้คือล่วงล่วงล่วงเลยอ่ะคือเซตนี้โกงมากครับคนดูใครอยากไปตั้งตามตั้งได้นะอันนี้ผมคิดสดเลยนะอันเนี้ยเซตเนี้ยเฮ้ย
เอาเขายิงจรวดโดนตัวเอง
พี่ยิงระเบิดใส่ตัวเองทำไมอะ
อ๋อพลาดครับ อย่าเพิ่งเจาะอย่าเพิ่งเจาะตีอย่าเพิ่งเจาะอย่าเพิ่งเจาะ
โดนตัวเอง อืม
เฮ้ยสูตรไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
โอ้โห
เป็นไงเฮ้ยเป็นไงเฮ้ยต้องเจอแผนนี้
โอ้โห
เอาเฮ้ย
รีบจัดรีบจัดรีบโถมจัดรีบโถมจัด
นี่เขาอยู่ในเอาแนววะ
รอทีละคนนะพี่รอทีละคน ลวงสอง
โคตรหนืดเลยอ่ะ
ลวงสาม
เฮ้ยไหวไหว
แต่อาคารี่มาโคตรหนืดอ่ะ
ย่องเลยย่องเลยย่องเลยสิย่องเลยสิย่องเลย
เอาดิ
เอายิงใส่ตัวเองอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วแผนเกือบเจ๊ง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 
ไหวเว้ยเราไหวเว้ยได้เอ๋เลย
ขวาขวา
เฮ้ยสวย
เอ้ยน่ารู้ได้ไงวะ
หูฟังดีนะพี่
อะไรไม่เป็นเชิงหูฟังดีได้ไงกูย่องอยู่เมื่อกี้
ถูกต้องดีเฉย
สีเหลืองอะ
นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เฮ้ยมองไม่เห็นวงมองไม่เห็นวง อ้ามองไม่เห็นวง
เรียกซ้าย
เฮ้ยอูรอเฉยเลย
เอ้ากูโดนอะไรอ่ะ
จน
อยู่ในหมอกมองไม่เห็นวง
ปานหมอกปานหมอก
นี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
พี่มีเท้าอะ
อาจารย์ตัวเอง
จนมาเห็นกับตา
เดินเข้าไป
ดูเขาน้องๆ
เฮ้ย
อีกทีนึง
หวนก่อนเลือดจะหมดเลือดจะหมดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยแผนนี้อีกแล้วเฮ้ย
เออปาระเบิด
โดนรอบสอง
โอ้โห
โอ้ย นี่เอาให้
โอ้พี่ทำคลิปกันเหรอ
จนมาเห็นกับตาจนมาใจเจ๊
เฮ้ย โอ
ห้นาตลอด หนารับจบตลอด
อันรับจบอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเออ ทำไมโทเนีย
มาพวกเราปิดเกมไปดีกว่าพวกเรา
โอ้โห มาดิมาดิได้เลยมาเลย
โถมเลยโถมเลยเราไหวเว้ย
โถมโถมโถม
เอ้ยข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
ข้างล่างพี่ข่าวผิด
จนมาเห็นกับตา
ข่าวผิด
จนมาใจมาเจ
เอาผิดนิดนึงเอาผิดนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาแผนนั้นอีกแล้วนะ
อ่า
ไหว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 อุ้ย
ไหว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 
โอ้
ตาย
ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาขวา รีบออกไปยิงไหวตายวอลปิด รีบปิดตั้งไอวอลฟึบกดเขา วู้ โอ้ยแต่ถ้าไม่ คือไม่หามุมแอบคือโดนโถมอย่างเดียว โดนหมอกตายแล้วนะ โอเค คือนี่มันสกอร์สุดท้ายแล้วแน่เลยคือผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะแบบตั้งใจแบบปิดสกอร์แล้วคือแบบปิดสกอร์เลยอะเดี๋ยวกูเงียบๆหน่อยหลังเกม เปลี่ยนเป็นปืนระเบิดยิงตอดยิงตอดยิงตอด ยิงตอดล่วง ถอยก่อนถอยก่อน ตามมาแน่ยิงตอดยิงตอดยิงตอด เจ็บล่วง อุ้ย ต้องออกจากตรงนี้ต้องออกตรงนี้ ปิดตรงนี้เขาติดวงโอเคสวยไปดักตรงนี้ ปืนระเบิดมายิงปืนระเบิดยิง กระโดดสองเข้าไป ปิดสกอร์ได้ตัวหนึ่ง เกือบอีกตัวหนึ่งเกือบได้ สองโอ้ คือผมเล่นเข้ามือแล้วแม่งโคตรดีทอก้อนโคตรโหดสองก็บอกคือแบบ 4-1 เอาไม่ลงแต่คือผมต้องบอกก่อนว่าคือผมอาจจะเป็นผู้เล่นที่เล่นพอได้แล้วแล้วกันก็เลยอาจจะเล่นแบบนี้ได้แต่ว่าใครที่มาเล่นจริงๆแล้วผมว่าอาจจะยากนิดนึงนะคนดูเฮ้ย ปิดไอวอลให้หมด ต้องเข้าบ้านก่อนเฮ้ยโอ้โห สวย สวยดิสวยดิสวยดิ ล่วง ล่วงสวย รีบชิงเข้าบ้านเลย ทุกคนครับเกมนี้จะจริงจังไปไหมอ่ะ <laughs> คือไม่จริงจังไม่ได้ทุกคนแบบมาเล่นติดคอนเทนต์คือไม่ได้จริงๆเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ได้หมูหมูมาตอนนี้สกอร์ตี 7-7 แล้วคนดูถ้าผมชนะขอคนละ1แชร์ในแฟนเพจและขอคนละ1ไลค์และ1คอมเมนต์ใน YouTube นะครับคนดู โอ้ยโอ้ย โอ้โหเยอะมาก เอาให้ล้มก่อนตัวหนึ่งสวย เอาให้ล้มอีกตัวหนึ่งสวย อีกตัวหนึ่งว้าย วู้
โอ้ 43K
พี่ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่ละ
ปืนโกงปืนโกง
จริง
พี่จะเวอร์ไปละ
จริงพี่เวอร์ไปหรือเปล่า
คลิปนี้ทุกคนก็ตัดสินกันเองนะครับว่าทอก้อนดีจริงโหดจริงหรือแค่อวย
โอ้โห
ให้คนดูตัดสินเอาเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
พี่แก้แก้แก้
เอาได้เลยแก้เลยแล้วกันงั้นก็ คนละแก้